ก็ ถวายความเคารพครูบาอาจารย์ พระนิสิตผู้มีอายุพรรษาและเพื่อนสหธรรมิกนะครับ แล้วก็เจริญพร ญาติโยมผู้เป็นคฤหัสถ์ ที่เป็นครูก็ดีที่มาร่วมศึกษาในหลักสูตรของ พุทธศาสตร์ หลักสูตรของครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาพุทธบริหารการศึกษานะครับ ที่เรียกมาที่ประชุมกันวันนี้ที่นัดกันประชุมวันนี้ก็ สืบเนื่องครับเรื่องของการปฏิบัติธรรม บางรูปหรือว่าบางโยมบางคนอาจจะไม่ทราบ ไม่ทราบ เรื่องของการปฏิบัติธรรม ว่าการปฏิบัติธรรมนี้มีความ สำคัญอย่างไรว่ามีความจำเป็นอย่างไร ถึงต้องมีการปฏิบัติธรรมซึ่ง การปฏิบัติธรรมเนี่ยถือว่าเป็นเป็นระเบียบครับดั้งเดิมของมหาจุฬา เป็นข้อเป็นระเบียบปฏิบัติเป็นข้อปฏิบัติ เพื่อให้นิสิตระดับบัณฑิตศึกษา นิสิตระดับบัณฑิตศึกษาของปโทปเอกครับจะเป็นสาขา พุทธศาสนาก็ดีสาขาพุทธบริหารการศึกษาก็ดีหรือว่าสาขาอื่น รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตก็ดีรปมครับก็ เป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับบัณฑิตศึกษา ก็ ให้ มีการปฏิบัติธรรม สามสิบวันครับ สามสิบวัน เมื่อครบสามสิบวันก็ ต้องขอใบรับรองจากสถาบันวิปัสสนาธุระครับ เดี๋ยวจะให้ดูใบรับรองก่อนครับใบรับรอง ซึ่งใบรับรองนี้เราก็ใช้ในตอนที่เรายื่นขอจบ ยื่นยื่นขอจบการศึกษา ยื่นขอจบการศึกษา ถ้าไม่มีใบรับรองการปฏิบัติธรรมสามสิบวันก็ไม่สามารถจะอนุมัติปริญญาได้ ก็ต้องวิ่งก็ต้องไปหาครับไป หาพระวิปัสสนาจารย์ไปเข้าสำนักปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นการลำบาก นะเพราะว่าบัณฑิตศึกษาท่านจัดให้เราสิบห้าวันแล้ว นะ ยิ่ง เจ้าหน้าที่ของเรามาเรียนด้วยยิ่งได้โอกาสดีครับ เป็นโอกาสที่ดี นะ ที่จะได้ดูแลซึ่งกันและกัน นะจะได้ดูแลซึ่งกันและกัน เพื่อให้การจัดการศึกษาตรงนี้ให้ คือถ้าจบก็ให้ให้ได้ จบพร้อมกันครับไม่ให้มีอุปสรรคอันใด นี่คือส่วนที่ นะครับส่วนที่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 จะได้รับนะ ที่จะช่วยกันได้ ส่วนที่ช่วยกันได้ ก็คือใบนี้ครับ นี่ครับใบนี้ใบรับรอง หลังจากที่เราได้ปฏิบัติธรรมครบสามสิบวัน มีพระวิปัสสนาเซ็นรับรอง นะครับพระวิปัสสนาเซ็นรับรองให้กับเรา ครบสามสิบวัน เราก็จะ ยื่น เรื่องในระบบออนไลน์ครับ คือยื่นยื่นในนี้ก็คือมีระบบออนไลน์ของสถาบันวิปัสสนาธุระ เพื่อที่จะ ให้นิสิตได้ยื่น เพื่อขอใบรับรองนี้ครับ ใบรับรองนี้ ถ้าหากว่าไม่มีใบรับรองนี้ก็ ก็ไม่สามารถจะ อนุมัติให้จบปริญญาได้ ก็ต้องไปหาสำนักปฏิบัติธรรมอีกครับซึ่งเป็นการลำบากครับลำบาก ไม่รู้ว่าท่านจะให้เข้าหรือเปล่า วัดที่จะไป วัดที่จะรับให้การรับรองครับ นี่ก็มี เดี๋ยวจะให้ดูว่า ให้ดู สำนักปฏิบัติธรรมที่ มหาจุฬาให้การรับรองครับ ถือว่าเป็น เป็นประกาศครับประกาศ สถาบันวิปัสสนาธุระ เครือข่ายที่ สถาบันหรือว่ามหาจุฬาให้การรับรองครับ นี่เป็นกฎระเบียบเป็นข้อปฏิบัตินะครับ เป็นข้อปฏิบัติ นะ ถ้าว่าบางรูปอาจจะไม่สะดวก ต้องการจะไปอยู่สิบห้าวันสิบวันสถานที่ปฏิบัติจริง จะเอาเช่นนั้นก็ได้ครับนี่ วัดมหาธาตุครับ วัดมหาธาตุกรุงเทพมหานครวัด พัทธันตะ อาสภารามครับ บ้านหนองปลือตำบล ตำบลไผ่แก้วอำเภอบึงจังหวัดชลบุรี ศูนย์อบรมปฏิบัติธรรม มหาจุฬาสม ที่ปากช่องครับ วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารบ้านหลวงตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ วัดหนองเชียงทูน บ้านหนองเชียงทูนตำบลหนองเชียงทูนอำเภอปางกู่จังหวัดศรีสะเกษ วัดงุยเตาอูกรรมฐาน ท่าขี้เหล็กนะ วัดป่าเทพนิมิตมงคลบ้านห้วยส้ม อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย ศูนย์พัฒนา ศาสนาแคมป์สนนะครับ เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักปฏิบัติธรรม โมขมังคลานุสรณ์ อำเภอบางไผ่ นครศรีอยุธยานะครับศูนย์ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานมูลนิธิโพธิวรรณา ที่สะเชิงเทรานะครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมตาเลนัง เฉลิมราช อำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่ วัดลำเปิงตะโปธาราม คลองหลวงชลบุรีเชียงใหม่ สถาน สถานปฏิบัติ ธรรมสติภาวนารามตำบลสวนผึ้ง ราชบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมสถานมูลนิธิพุทธเมตตา จังหวัดนคร นครศรีอยุธยา ประกาศนี้วันปี ยี่สิบ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พระธรรมวชิรมุนีวิปัสสนาผู้อำนวยการ สถาบันวิปัสสนาธุระ กรรม กรรมการและเลขานุการกรรมการประจำสถาบันวิปัสสนาธุระ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนี่คือ นี่คือสถาบันที่มหาจุฬาให้การรับรองครับ นะถ้าว่ารูปไหนท่านใด นะ คือ อยากไป ปฏิบัติแบบเต็มๆก็ นะ ไปตาม โซนนี้นะครับนะ แต่ว่าที่เราจัดนี่ก็เพื่อเป็นการ นะเป็นการอนุเคราะห์ครับ นิสิตเราที่เข้ามาศึกษา คือจัดให้สิบห้าวัน นะ ในจัดให้สิบห้าวัน แล้วก็ วันศุกร์ครับวันศุกร์ ตั้งแต่วันศุกร์เสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ คือเราคือก็คือในกรณีที่มาโรงเรียนเราก็ยังนับให้ คือว่าช่วยช่วยเหลือเต็มที่ นะช่วยเหลือเต็มที่ ในเรื่องของการปฏิบัติธรรม ขอให้ คือ ทุกครั้งที่มาก็ต้องมาเซ็นชื่อครับ มาเซ็นชื่อว่ามาแสดงตัวตน นะคือว่าช่วยเต็มที่แล้วนะครับ ช่วยเต็มที่แล้วมาแสดงตัวตนว่า เราเข้าร่วมในโครงการสิบห้าวันนี้ ถ้ามาครบสิบห้าวัน ก็เซ็นให้ทั้งสิบห้าวันครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่ง อาจจะหลังจากที่ว่าได้รับปริญญา หลังจากที่เขารับปริญญาปีนี้ อาจจะจัดอีกช่วงหนึ่งไปจนถึงปีใหม่ อีกสิบห้าวัน ก็เป็นอีกช่วงหนึ่ง สำหรับการ ปฏิบัติธรรมที่ผ่านมานะครับ ในท่านผอ.ท่านก็ได้ให้นโยบายในช่วงแรกว่าเราจะไม่ได้มี ไม่ได้มีการเรื่องของอาหารอะไรก็จะไม่ได้ ไม่ได้ตระเตรียม แต่ว่าพอดีผอ.ท่านมาเห็นทีหลังท่านก็เลยว่า ควรที่จะมีอาหาร อย่างอย่างน้อยก็เป็นข้าวต้มครับในช่วงในช่วงภาคเช้าการปฏิบัติ อย่างน้อยๆก็มีข้าวต้มมีอะไรหลังจากที่เราปฏิบัติธรรมในช่วงของภาคเช้า จะเป็นวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์ นะ ก็ควรจะมีข้าวต้ม นะ หรือว่ามีน้ำปานะ นะก็ต้องหารือทางนิสิตเราครับเพราะว่า ท่านให้นิสิตเราเป็นเจ้าของงานคือ งานนี้ก็คือเราออกกันเองครับ เราออกกันเองด้วยว่า ส่วนครูบาอาจารย์ที่มีอาจจะมีญาติโยมอย่างนี้ ที่จะช่วยประชาสัมพันธ์หรือว่าจะเป็นเจ้าภาพ นะ จะเป็นภัตตาหารน้ำปานะ ก็ เพื่อประชาสัมพันธ์ แต่ว่าวัน วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เราก็ปฏิบัติตามปกตินะครับ ขอหารือนะครับเรื่อง เรื่องการการกักเก็บการจัดกับ การ กักเก็บ ว่าเป็นทุนในการทำภัตตาหาร ภัตตาหารหรือเป็นข้าวต้มตอนเช้านี่ ทางหมู่คณะว่าไงบ้างครับทางหมู่คณะ ให้แสดงความคิดเห็นครับ
ถ้าไม่มีใครเราก็เก็บ เก็บเลยอาจารย์ เก็บช่วยกันอย่างนั้นน่ะ
ว่า ให้มีข้าวต้มมีข้าวต้มตอนเช้าก็ยังดีครับ
มาไม่มาเราเก็บคนละร้อยอาทิตย์ละร้อยงี้ไหวไหม หรือว่า อ่า วันละร้อยคาบละร้อย ทั้งที่มาและไม่มา มันจึงจะรอดนะอาจารย์ ถ้าเราเก็บเฉพาะคนที่ อ่ามาเนี่ย อย่างอาทิตย์ที่ผ่านมามันก็ไม่มากใช่ไหมครับผม
ครับก็ต้องช่วยกันครับ ให้ได้มีส่วนร่วม ถ้ามีส่วนร่วม ก็จะได้พิจารณาเรื่องของการเซ็นเซ็นให้ครับถ้ามีส่วนร่วม คืออยาก
งั้นเราก็เก็บ
เห็นด้วย เห็นด้วยเห็นด้วยครับอาจารย์
ช่วยเต็มที่แล้วนะครับทางนี้ ช่วยไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว ก็ต้องนิสิตเราก็ต้องแสดงน้ำใจนะครับ ให้ได้มีส่วนร่วม นะในการสนับสนุน บางรูปอาจจะมาได้เฉพาะวันเสาร์มาร่วมทำวัด แล้วก็มาสนับสนุน ก็ถือว่า มีร่วมอยู่ครับ เห็นเห็นชอบไหมครับอย่างนี้
ถ้าสมมติว่า เอ่อเราสอบถามอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์ ต้องใช้งบ
ใครจะ รับอาสาครับเรื่องการดูแลการ การการเก็บเรื่องของปัจจัยอะไรต่างๆต้องต้องมีผู้ผู้อาสาครับ เพราะว่าพระท่านเก็บไม่ได้ครับ ต้องเป็นญาติโยมนะ เป็นเป็นผู้ เป็นผู้รวบรวม รวบรวมในเรื่องของปัจจัยในการ ทำภัตตาข้าวต้มในช่วงของภาคเช้า ก็จะเป็นสองวันภาคอ่า เช้าวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ครับสองวันแค่นั้นเองก็ไม่เยอะ
พอตอนนี้ปิดไม่ครับ
ยังอยู่กันไหมครับนี่ เห็นออกอยู่สองคน ออกอยู่สอง
อยู่ครับท่าน
แสดงตัวตนหน่อย
อยู่ค่ะ
แสดงว่ารับรู้หน่อยว่า
อยู่ครับผมอยู่ครับ
อยู่ครับอยู่ครับ
เป็นยังไงบ้างเรื่องการ
อยู่ค่ะ
การจัดเก็บ จัดเก็บปัจจัยนี่ให้ให้โยมนะ ให้โยมให้โยมเก็บดีกว่าเพราะว่าพระท่าน พระท่านจะ คือ โยมจะเหมาะมากกว่า
เออพระอาจารย์ครับไอเราปฏิบัติธรรมนี่ช่วงแรกนี่สิบห้าวันใช่ไหมครับคือสามอาทิตย์
ห้าวัน
อ๋อสามอาทิตย์
สิบห้าวัน
คือเวลาเก็บเงินมันจะได้เก็บถูกอะครับว่ามันจะต้องเก็บเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
เราก็ผ่านไปแล้วสามวันครับสามวัน
ครับ เหลืออีกสอ่า สิบสองวันเนาะครับ
สองวัน สิบสองวันนี้ก็จะดู ในการให้ความร่วมมือแล้วก็มีส่วนร่วมนะครับ ให้ความร่วมมือแล้วก็มีส่วนร่วม
เก็บสัปดาห์ละหนึ่งร้อยก็โอเคครับ
อ่าอาจารย์ขอขอถามหน่อยครับ
เหลือ
คือเก็บสัปดาห์ละหนึ่งร้อยนี่เก็บทุกทุกรูปทุกคนใช่ไหมครับหรือเก็บเฉพาะคนที่ไป
ก็เก็บทุกรูปครับที่เก็บทุกรูปถ้า
อาจารย์เก็บทุกรูปนี่หมายถึงทุกรูปที่ไปใช่ไหมครับหรือหรือยังไง
ก็ไม่
ทุกคนที่เรียนครับทุกคนที่เรียนสาขานี้ครับ
ทุกคนที่เรียนสมมุติว่าถ้าคนไหนไม่ไป ใช่ไหมครับแล้ว แล้วคนที่มาเนี่ย ครบสามสิบวันก่อน แล้วคนที่เขาไม่มาถ้าถ้าเขามาวันหลังนี่แล้วใครจะออกช่วยเขาล่ะครับถ้าถ้าถ้าจะเก็บทุกคน
คืออย่างนี้
ต้อง
คือตอนนี้เรา เป็นการ สำรวจในเบื้องต้นก่อน เป็นการแจ้งให้ทราบนะครับเรื่องเรื่องของ ของการปฏิบัติธรรม นะ การปฏิบัติธรรมส่วนการการเก็บนั้นก็เป็นการสนับสนุน นะการสนับสนุน คือที่ประชุมมีมติให้เก็บ หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับ เพียงพอไหมครับหนึ่งร้อยบาทสองวัน
พอครับ
น่าจะพอนะครับหรือว่าน้อยไปไหมหรือว่า ไม่ข้าวต้มเขาคิดหม้อยังไงก็ยังยังไม่ทราบรายละเอียดนะ ว่าคนเขาทำเขา
อ่าแม่บ้านก็ว่าพันพันกว่าบาทจากนอน
พันกว่าบาทนะครับอ่า พันกว่าบาท
ตีไปไม่เกินพันห้า คิดว่าน่าจะพอ
พันกว่าบาทนี้แล้วแล้วคนทำเนี่ยเขาไม่คิดค่าแรงเหรอครับผมหรือยังไง
รวมเบ็ดเสร็จเขาคิดเป็นหม้อครับ
ครับก็คือ เขาจะทำมาให้แล้วก็ล้างเตรียม
อืม เขารับทำเลยใช่ไหม
ทั้งหมด มือละร้อยเพราะว่าบ่แพง
ไม่อาทิตย์ละหนึ่งร้อยก็พอครับเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันเราได้ฉันข้าวต้มแค่สองคาบ หักไปวันละพันห้ามันก็เหลือครับมันยังเหลือด้วยซ้ำอาทิตย์ละหนึ่งร้อยพอดีครับไม่เยอะไม่มาก
มี
ผมว่าลองสอบถามแม่แม่แม่ครัวคนที่รับทำก่อนดีกว่าไหมแล้วเราค่อยมาประเมินว่าเราเก็บแต่ละอาทิตย์เนี่ยมันจะถ้าอาทิตย์ละร้อย สมมติว่าเสาร์อาทิตย์เก็บแค่ร้อยหนึ่งแล้วทีนี้อะเราลองถามแม่ครัวก่อนว่าเขาทำงบวันละเท่าคาบละกี่บาท เขามีส่วนต่างหรือว่ามีรับผิดชอบมีคนมาแล้วเขาต้องจ้างคนมาช่วยไหมลักษณะนี้อะครับ
ครับเป็นข้อสังเขปที่ดีครับ เพราะว่าเป็น เราก็ยังยังยังเป็นการ เริ่มเริ่มต้นครับ นะ ก็จะ ในวันศุกร์นี้ก็ วันศุกร์หรือวันวันเสาร์น่าจะเต็มที่ครับจะได้ วันวันศุกร์นี่ก็ คงจะไปส่วนหนึ่งคงจะไป ไปพักอยู่ที่นั่นนะครับนะส่วนหนึ่ง ส่วนที่สะดวก ไปพัก ในช่วงตอนเย็น นะครับในช่วงตอนเย็น แล้วก็ แล้วก็วันเสาร์นะครับ วันเสาร์อย่างน้อยเราก็ได้มีส่วนร่วม ครับมีส่วนร่วมในการสนับสนุน ในการสนับสนุนว่า มีเจตนาที่จะ เข้าร่วมในโครงการของบัณฑิตศึกษาตรงนี้นะครับ คือว่าเราจัดให้ นะ ถ้า บางรูปอาจจะอยากจะทำเต็มที่อย่างนี้ อยาก อยากจะไปปฏิบัติเลยสิบห้าวันก็ เป็นความประสงค์ในส่วนบุคคลครับแต่ว่าบัณฑิตเรา จัดให้ตรงนี้คือคือสิบห้าวัน ของปโทปเอก จะเป็นสาขาพุทธก็ดีสาขา พุทธบริหารการศึกษาก็ดีครับ คือจัดให้ แล้ว ส่วน ตรงนั้นก็จะเป็นเรื่องของนิสิตเราครับที่จะได้เป็นผู้ที่ เข้าในส่วนร่วมในโครงการนี้ครับก็ ช่วยกันช่วยกันเต็มที่ครับเต็มที่ มีข้อเสนออะไรอีกไหมครับ อาจารย์เลขา เลขาบัณฑิตครับ โยบอ
เลขาไม่ทราบไปไหนครับ
อ๋อครับ คือเป็นการข้อเป็นแจ้งให้ทราบนะครับ แจ้งให้ทราบ แจ้งให้ทราบ ยังไงก็ คงจะได้ที่สะดวกก็คือวันศุกร์นะครับที่ที่สะดวกที่จะมาร่วมในช่วงตอนเย็น นะครับ ในช่วงของตอนเย็น เราก็จะได้ประชาประชาสัมพันธ์กันให้มากขึ้น
หมายความว่าเราเก็บเงินวันศุกร์ไม่ใช่ไหมอาจารย์ด็อกเตอร์
ถ้า ก็ทยอยเก็บไปครับใน ให้ ขอ อาสาสมัครครับจิตอาสาก็เก็บ
ก็คือ มือวันเสาร์ครับ
เก็บ ในเบื้องต้นก่อนก็ได้ นะ
เสาร์มาพร้อมกัน
หรือว่าเก็บล่วงหน้าก่อนก็ได้เพราะว่าวันวัน
เอาอย่างนี้ไหมพระอาจารย์
ว่ายังไง
อ่าเพราะว่าชนะดาจะต้องไปวันศุกร์อยู่แล้วใช่ไหมโบไปวันไหน
หลวงพี่หนูไปวันเสาร์เช้าค่ะ อ่านมัสการพระคุณเจ้าค่ะ อ่า ไม่แน่ใจว่าอ่าพระท่านนี้สามารถที่จะติดต่อกับแม่ครัวหรือคนทำอาหารหรือว่ามีมีรูปใดท่านใดติดต่อกับแม่ครัวได้ไหมคะถ้าอย่างนั้นก็คือประสานให้แม่ครัวทำในเช้าวันเสาร์ก่อนแล้วก็ใช้เงินของห้องสำรองก่อน ดีไหมคะ
ตอนนี้
ว่าจะได้ไม่
ตอนตอนนี้ที่ที่อยู่ใกล้แม่ครัวก็คืออาจารย์นำเกียรติครับ
เอาแบบนั้นก็ได้เดี๋ยวจะติดต่อให้
ค่ะก็แต่ว่าเช้าเช้าวันเสาร์ก็ก็อาจจะไม่ไม่เยอะเท่าเช้าวันอาทิตย์แต่ว่าก็ตามสมควรที่พระอาจารย์จะ
ก็ค่ะจำนวนคนนั่นแหละก็จำนวนคนก็คือที่ที่มาแหละอ่ามันจะได้พอดีกันครั้งก่อน
ค่ะ ได้ค่ะ
วันวันวันครั้งก่อนก็เยอะนะคือท่านบอก
วันวันอาทิตย์เช้าเยอะมากเลยค่ะเหลือ
ว่า เยอะมากทีนี้ทีนี้เราก็จะเอาเอาตามที่ที่ที่สมควรนะ
ค่ะ ก็ถ้าถ้าประสานได้เดี๋ยวใช้ใช้เงินห้องสำรองไปก่อนค่ะเพราะว่ายังไงก็คือเป็นกิจกรรมของห้องเราอยู่แล้วขอขออนุญาตตัดสินใจแบบนี้เนาะค่ะจะได้สะดวกในการปฏิบัติ
โอเคได้ โอเคเอาตามนั้นแหละ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นข้อเสนอที่ดีครับ ก็เห็นด้วยครับ เห็นด้วย ว่าเราไป กับแม่ครัวก่อนว่าอะไรยังไงครับ ในเรื่องของการ เก็บอาหารครับมาของเช้าของวันเสาร์ ก็คงจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ คงจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่จะ วันอาทิตย์นี้ วันอาทิตย์ เราก็ปฏิบัติกันจริงๆก็ ช่วงช่วงเช้าครับตอนเช้ากับตอนเย็นต้น ตอนมาเรียนหนังสือเราก็เรียนปกติครับนี่คือว่าเป็น ก็เป็นโอกาสตรงนี้นี่คือว่าเป็น แต่ว่าเป็น เป็นสิทธิ์ที่เรา สิทธิที่พิเศษก็ว่าได้ครับเพราะว่าการปฏิบัติธรรมการเรียนเนี่ยก็ถือว่าเป็น ท่านก็ว่าให้นับเป็นการ ปฏิบัติธรรมด้วย นะซึ่ง ท่านอนุเคราะห์อนุเคราะห์ให้ถึงขนาดนั้นครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ มีข้อเสนอแนะอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีครับพระอาจารย์
มีนะครับนะ ขอแคปรูปหน่อยนะครับเปิดกล้องได้ไหมครับช่วงสุดท้าย ว่าเราได้มีการประชุมแล้ว แสดงตัวตนหน่อยครับ นะว่ามีมีตัวตนอยู่ จะได้แคปหน้าจอเอาไว้
ได้ได้ เอาเปิดยังไงวะ
เป็นหลักฐานครับแคปหน้าจอ เป็นหลักฐานว่าเราได้มาร่วม ท่านอาจารย์ชันยุทธอยู่ไหนครับท่านอาจารย์ชันยุทธ
Not Not.
ทำงานอยู่ห้องอยู่ครับ
โอเคครับครับ
กำลังเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวอยู่อาจารย์ช่วงนี้ แต่กลับมา
ขอบคุณนะครับที่มี เป็นส่วนร่วม เป็นกำลังอีกส่วนร่วมอีกส่วนหนึ่งครับ โอเคครับโอเคครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
โอเคเจอ
ทุกๆเจริญพร
เจอกันพรุ่งนี้ตอนเย็น
เจอกัน วันศุกร์ครับตอนเย็น
มื้อวันศุกร์นี่เนาะครับมื้อมื้อละวันศุกร์